สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 12 มีนา 65 เนาะ ตัวเด่นเราให้เด่น 7 กับ 4 นะคะ ตัวรองก็คือ 1 เด่นจริงๆก็คือ 471 นะ ตัวรองก็คือ 3 นะคะ 3 ก็ 30 31 33 34 37 39 ต่อท้ายด้วย 00 04 81 51 07 84 นะ ตัว 4 ก็รูดยาวเลย ตัว 7 ก็รูด ตัว 1 นี้จะมี 10 11 13 15 17 18 19 ไม่มี 16 นะ ถ้าเพื่อนๆจะรูดก็ใส่รูดไปเลยเนาะ มี 16 ไปด้วยเด้อ อีตัวที่มันขาดเนี่ยมันชอบมานะ 30 31 33 34 37 39 3ตัวก็ 8 1 7 1 7 5 1 7 7 1 4 7 1 7 3 7 3 1 7 7 3 1 1 3 เดี๋ยวเราใส่ 16 ให้ด้วยเนาะ 16 ถ้า 3 ตัวก็เป็น 016 หรือว่าเป็น 416 มันจะมาเข้าตัวสุดท้ายนี่แหละมั้งฮะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆเนาะ ถูก 3 ตัวตรงๆของเราก็ไม่หลุดเด้อเมื่อคืนนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้ถูก 3 ตัวตรงๆเด้อ เฮงๆรวยๆปังๆเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ